น้ำใสๆ ตอนแรกว่าสิบ่ใส กลับคืนมาแล้วค่ะ ใสกลับคืนมาแล้วค่ะ ปลามันแล่นเล่นแซวๆ อยู่นะ เป็นฝูงอยู่ มันมักขึ้นมาเล่นอยู่หน้าน้ำเนาะ วันนี้เราก็ได้ เบิ่งแน่ ดอกไม้มันได้ฝนนะพี่น้อง เจนมันงาม ผู้ขานั่งอยู่หน้าบ้านนะหอมจนปวดหัว โพดว่ามันหอม หอม ย่างไปย่างมาเฮ็ดเวียกแถวนี้นะจนปวดหัวแล้วความหอมของมันนะ อันนี้คือแก้วหิมาลัย ดอกงามแฮง หอมจนปวดหัวพุ้นนะคะ เพิ่นนี่ก็สุดยอดของความหอม ดอกแก้วมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดต้น บัดใหญ่ขึ้นมานี่สิหอมคับทีปคับแดน แต่ว่านางเป็นคนมักต้นดอกไม้แล้ว ต้นไม้มันถี่ นางเลยกลนออกต้นไอ้มันติดกันกับต้นดอกแก้วต้น เลยจะเอาแต่ต้นนี้ไว้เป็นพุ่ม อันนี้ก็คือมะลิซ้อนนะคะ กำลังทำต้นมะลิซ้อน กำลังเฮ็ดหลุมให้เพิ่น ไป เราจะไปวันเกิดแล้ว อันนี้นะเป็นพุ่มงามๆ นางตัดให้มันเป็นพุ่มแหม ต้นไทรเกาหลีนี่แบบมันเป็นพุ่มงามเด้อนี่พี่น้องเบิ่งแหม เนาะ เป็นพุ่มงามๆ ส่วนตัวที่ตัดเป็นกำแพงนะก็งาม นี่ บุญบั้งไฟฝั่งโน้น จุดบั้งไฟ บุญบั้งไฟอำเภอชานุมาน นี่ ตัวตัดเป็นกำแพงนี่แห่งงาม ดูแลดีมันก็งามไวเนาะ วันเกิดเพื่อน เพื่อนทักมาไม่ไปก็ไม่ได้นะคะ ไกล โอ้ย ถืกตีนก็จะถลอก เป็นสิม่วนเนาะข้างใน เสียงสวดๆ แซวๆ
รายงานตัวค่ะ
มากะใส่ฮ้องเพลงรถไผสิมีเสียง
เชิญค่ะ
มากะใส่ฮ้องเพลงเลยบ่
เอามาปิด
จัดการชุดล่าสังหาร
ฮ้องให้มันเป็นหลักเป็นการจักเทื่อเด้สู ลองเมื่อกี้นี่กับบ่ได้เป็นหลักเป็นการลอย เออ ฮอดสามเทื่อ To you, Happy birthday to you, Happy birthday, Happy birthday,
Happy birthday to you. อันนี้ของผัวนะ
ของผัว ฟังชัดๆ ของผัว อ๋อ คิด หอมแก้มก่อนค่อยเป่า หอมแก้มก่อนจะเป่า
หอมแก้มก็จะเป่าอีก
หอมแก้มใคร
หอมแก้มผัวกู เอาเหรอ
เป่าเลย หอมแก้มผัวมึงก่อน กูตีมึง
หอมให้เบิ่งหน่อยจักบาท หอม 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 หอม
โอ้ยเนาะ
อีอำมาลานอนไม่หลับแน่วันนี้ ตายแล้ว อีอำมาลานอนไม่หลับแน่นอน
ข่อยจ่ายสดเลยนั่นน่ะ
เจ้าคือสั่นเด้อเฮ้ย
เป่า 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 อธิษฐานก่อน อธิษฐานจังใดจังอธิษฐานเอาเด้อ
ขอให้ได้ผัวใหม่ไวๆ ผัวเก่าก็ยกให้กู
มันบ่แล้วดอก มันอยากกินพ่อเสี่ยวเด้อเฮ้ย
แฮงมือสั่นนี่
เราอยากกินพ่อเสี่ยว มันจะหาให้หมูเลย มันอยากอำมาลาเอาผัวมัน
สั่งเป็นพิเศษเลย
ขอบคุณนะอีน้องสาว
เป็นอย่างไรเนี่ย
เอ้ย ให้หลานเป่านำเลย
เพิ่นคิดว่าเมียเพิ่นเป็นเจ้าหญิงบ่สิ
มันปีนท้องมาแล้วเธอเนี่ย
เปิดไฟ
เปิดไฟโลด
เปิดไฟไหน
กอง
ให้ลูกสาว
อีเฒ่าบ่ได้เบิ่งหนังหน้าเจ้าของ เดี๋ยวกูสิตบมึงนะ
โตอีสาก็อยากหลาย
อย่าลืมหน้าลืมตากูมันมา
เห็นเขาหอมแก้มกันเพิ่นสินอนบ่หลับเลยอำมาลามื้อนี้
หอมแก้มอะไรแม่คะพี่อย่าลืมนะ
เออ ไปหอมแก้มพ่อเสี่ยวด้วยเฮ้ย ค่าถ่ายซื้อของแซ่บให้พ่อเสี่ยวมาหอมแก้มหน่อยไหม เออ
หอมแก้มแน่
<laughs>
ผัวกูบ่ได้ห้ามเม้นคือบ่าวอีหยังก็บ่าวสุพรรณเด้อ
บ่าวหยังก็เฮ้ย
เคยเด้อค่ะว่าเคยกินผู้ชายสุพรรณมาห้ามเม้น
เอาละ มันก็แค่คนเดียวปะวะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบใจหลายๆเด้อที่มาส่งเด้อ
ขอบคุณสามีด้วยค่ะ
ไม่ต้องขอบคุณ ด่าผัวให้น้อยลง
โจ้ คะแนนเซิงเมียนะเด้อ เมียก็สิบ่ได้ ขอบคุณนางวาน
จะโทรมาแรงใจเชิงกันเด้อ
มื้อนี้
ผัวมันน่ะให้มันรับก่อน
มื้อนี้เขาบ่ได้นอน เขาจัดแต่เมื่อคืนแล้วบ่
มึงอย่าว่าไอ้หมู่อิจฉานะ มันสินอนบ่หลับ
เอ้ย เขาก็ได้เชิงกันคือเก่าอะแหละ
เขาเป็นผัวเมียติ
พอดีมีเอื้อยเราเหมาปิ้ง ห่านเฮา มาเป็นเด็กแก้มให้เจ้าเป็นของขวัญวันเกิดเด้อ
มีหน้าล่ะลงครอบครัว ขอบคุณเอื้อยเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่เซอร์ไพรส์น้อง
ไปกินอยู่ไส ไปกินแล้วห้องน้ำสองคนขึ้นไป
โอ้ย สูเค้กตัวนี้กูสิบ่กิน
มึงไปปิดไว้ มึงเอาตุ๊กตาเป็นตัวแทนนั่นเด้
แม่ตัดได้จ้ะ เก้าเลยได้จ้ะ
จุด
น่าจะเป็นเจ้าหญิงบ่ลูก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆ คน ขอบคุณ
เฮ้ย จะต้อง
ขนาดไม่กัดนะนี่
จานใส่เลย
แบบนี้ ได้เลยเนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ฮะ ได้เลย ไม่เป็นเจ้าหญิงนี่ โอ้ย ให้ลูกหน่อยซะ
แต่หมูกันเอง
มันกินบ่ได้
จัดหมูมาเซอร์ไพรส์ มือกูก็สิปิดเครื่องโทรศัพท์หนี เพื่อมันจัด
บ่ถามมันล่ะ สิไปหามึงอยู่แต่ละปีก็ไป มันก็ไปโลดกลัว
คือจะสู้แล้วบ่เคยไปเหยียบ
จักแหละปีนี้จักว่าฮู้ว่าบ้า
กูก็สิปิดเครื่องหนี บ่มีเงินจ่าย
กูบ่ได้แพ้ กูไปกิน
ไปให้ป้าล้างให้เด้อ ไปให้ป้าล้างให้ไป
ฝนตกไปแต่เว้นนั่นแหละงามเลยเป็นชั้นยาว
ไปให้ป้าล้างให้เด้อ ไป
บ่ไปเส้นก็ต้องเอาเบิร์ด
มันเปื้อน
ถ้าแบบเป็นปูด
วันเกิดเจสีมีแต่น้ำฝนตกเนาะ
มันอ้วน
ชุ่มฉ่ำจ้า
มันดู
เสียดายบ่ถืกเลขพี่น้อง มันออก
ได้น้ำดีว่ามันคือดูดีขึ้น
ว่าสิซื้อทะเบียนบ้าน
262
แล้วก็
มันออกสามตัวเลย
ออกอีกแล้ว 262 นะ
กูคิด
ออกลูกดูเลข
มันมาเงินมึงน่ะตลอดเนาะ มื้ออื่นน่ะก็
พอมันออกเลยเนี่ย 26 หรือคนก็ซื้อ
มันสิไปซื้อน้อย
บัตรเมื่อบุญกูซื้อมันบอก
หักออกดูได้ 262
มันบ่ออกวัน มันบ่ออกวันเกิด แต่เก่ามันออก 36 37 ไหน
แน่นอน อันนั้นเลขลาว เลขลาวออก
ปีที่แล้วกูมาวันอีหยังวะ มาแล้วไปซิตี้ต่อนะ กูซื้อ 262 ถึงสามตัวตรงนะ ปีก่อน วันอีหยังก็เฮ้ย มาเฮือนอีซีนี่แหละ อีซีนี่ให้ซื้อ อีซีท่วงได้ซื้อ
ของเราไม่ทัน
จักวันอีหยังนี่แหละ แต่โดนตั้งแต่ปีก่อน
จากกรุงเทพ
เอาจองมาให้ ตะวันตะแสงมาต้องเมือ พอดีฝนตก
ฝนตกแฮงเด้อ
คนงมน้อย
มาเด้อ น้อยน้ำกินแล้วนะเพื่อนอะไรเดี๋ยวฉันจะกินแต่น้ำเนาะ ขอบใจ
นี่เนี่ย